CRM โอคำนี้ใช้กันมายาวนานมากค่ะ มันมันเป็นตัวย่อของคำว่า Customer Relations Management ก็คือแปลเป็นภาษาไทยก็คือการให้บริการหลังการขาย หรือว่าการสร้างสัมพันธ์อันดีให้กับลูกค้านะคะ ซึ่งปกติแล้วเนี่ยไอ้ระบบ CRM เนี่ยอย่างสมัยก่อนที่ยังไม่ได้มีออนไลน์หรือว่า ไอ ที หรือว่าแอปพลิเคชันแพลตฟอร์มอะไรต่างๆ เข้ามามากมายเนี่ยมันจะเป็นเรื่องของ call center ค่ะ call center เป็นหลักจะ หนึ่ง หก หก ศูนย์ หนึ่ง ห้า สี่ สอง อันนี้เป็นตัวเลขสมมุตินะคะ call center ก็จะมีพนักงานรับโทรศัพท์นะคะ กลุ่มเหล่านี้เขาเรียกว่า CRM ก็คือแผนกการให้บริการหลังการขาย เวลาเรามีปัญหาทีวีไม่ชัดอะสมมุติว่าเป็น True True Corporation Call Center เขาก็จะให้สวัสดีค่ะ True Corporation กด หนึ่ง กด สอง กด สาม เพื่อที่จะต่อไปให้คุยกับเจ้าหน้าที่ที่เป็น call center เพื่อที่จะแก้ปัญหาอะไรบางอย่างให้กับลูกค้าถูกไหมคะ แต่ว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยมันเริ่มที่จะมีซอฟต์แวร์เข้ามาละ อาจจะไม่ค่อยได้เจอมนุษย์พูดละ อาจจะเป็นการพิมพ์แชทแล้วก็กลุ่มที่เป็นเจ้าของระบบพวกนี้เขาก็จะเก็บ Data เก็บฐานข้อมูลของลูกค้า เพื่อที่จะเอามาวิเคราะห์นะคะ เพื่อที่จะแก้ปัญหาแล้วก็อาจจะออกโฆษณาประชาสัมพันธ์ออกโปรโมชั่นออกแคมเปญต่างๆ เพื่อที่จะเอามาตอบโจทย์ แล้วก็ต่อยอดเพื่อที่จะไปออกสินค้าใหม่ๆ บริการใหม่ ๆ ให้กับผู้บริโภคได้ค่ะ อันนี้ก็เป็นความสำคัญของกลุ่ม CRM ซึ่งอีกหน่อยเนี่ยมันก็อาจจะเป็น robot และอาจจะเป็น automate automation ที่คอยมานั่งตอบคำถามแล้วบางทีเนี่ยเราโทรไปที่ banking แบงก์ต่างๆ ก็จะไปเจอมะลิวานิลาอะไรต่างๆ โอ้โห หรือว่าไปโทรไป call center ตามห้างก็จะเจอมะนาวมะพร้าวส้มโออย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งบางทีเราเป็นรุ่นที่ Gen X หรือว่า Baby Boom เราไม่เราไม่ happy แหละที่เราจะต้องไปเจอ robot ในการตอบคำถามใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ผู้บริโภคยังต้องการอยู่ก็ยังจะต้องการบุคคลที่ยังเป็นมนุษย์ที่จะมาคอยช่วยเหลือ แล้วก็ให้บริการตรงนี้อยู่ค่ะ อันนี้อาจจะฝากถึงผู้ผลิตสินค้าและบริการนะคะ ว่ายังไง call center ก็ยังจะขอเป็นคนอยู่นะคะ ถึงแม้ว่ามีการพัฒนาทางดิจิทัล หรือว่าพัฒนาไปถึงยุคไหนก็ตาม แต่ว่าเราก็ยังต้องการความสัมพันธ์การปฏิสัมพันธ์กับมนุษย์อยู่ดีค่ะ ใครอยากจะแชร์ข้อมูลอะไรหรือว่าอยากจะให้เล่าเรื่องกรณีศึกษาเรื่องอะไรนะคะ พิมพ์คอมเมนต์มาได้เลยค่ะ